ไปเดี๋ยวไปคลิปต่อไปกันแล้วก็พาเดินดูบูธ คาวาซากินะครับ ตอนนี้เราเข้ามาบูธ คาวาซากิแล้วนะครับ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจากตัวแรก เป็น ตัวนี้ราคา 505,000 บาทนะครับ เป็น Z900 RS ตัวต่อไปเป็น Z นะครับ 900 ตัวใหม่นะครับ นี่ก็เป็น Z900 เหมือนกันนะครับ RS ตัวนี้เป็น Z นะครับ 900 สีน้ำเงินจะมีให้เลือกกันหลายตัวเลยนะครับ เดินดูแถวหน้าก่อนดีกว่านะครับเดินแถวหน้าก่อน ดูกันไปเรื่อยๆนะครับชอบคันไหนกันบ้างครับ นี่เป็น Z1000 นะครับ อันนี้เป็นตัว Z S2 นะครับ อาจจะพูดผิดต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะไม่ค่อยทราบเรื่องมอเตอร์ไซค์เลย Z1000R นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นดูกันนะเพื่อนๆว่าตัวอะไรครับน่าจะรู้กันอยู่แล้ว นินจานะครับ นี่นะครับราคา 903,000 บาทนะครับ เป็น ZX10R SE นะครับ ZX10R SE มีการสะบัดมาให้โช้คก็ให้เป็นแบบ sub tank แล้วก็มีเบรก Brembo นะครับ ส่วนนู้นเป็น Ninja ZX10R นะครับเป็น ZX10R ตัวสีเขียว ZX10R สีเขียวนะครับ ตอนนี้เดินเมื่อยมากจริง นี่เป็น Versys นะครับ ใช่ไหม Versys แน่นอน 331,600 บาท ตัวใหญ่สวยนะครับตัวนี้ผมชอบมากผมชอบรถ touring นะเวลาขี่รถมาหลายๆคันแล้ว ตอนนี้ชอบ touring ที่สุดเลยมีเจ็ตสกีมามีมอเตอร์ไซค์ KLX 230 นะครับ มาดูตัวนี้กันนี่ คันนี้ก็เป็น touring คันใหญ่เป็น Versys 1000นะครับ อยากให้จักรยานอ่ะเท่าไหร่จักรยาน ไม่มีบอกราคานะครับ นินจา650นะครับราคา 318,900 บาท ZX6R ZX6R นะครับ ตัวนี้เป็น
ของมาแล้วเหรอ
มอเตอร์ไซค์อาจจะไม่ค่อยได้พูดเยอะเพราะว่าไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อะไรมากมายนะครับเมื่อก่อนใช้อยู่นะครับแต่พักหลังก็ไม่ค่อยได้ขับเลยเพราะด้วยการงานนะครับแต่ว่าวันนี้มาเดินดูบูธมอเตอร์ไซค์หลายบูธทำให้อยากได้มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอีกครั้งนะครับZX6R นะครับตัวนี้ เป็น ZX6R นะครับตัวมันค่อนข้างสปอร์ตนะตัวจริงแล้วอ่ะ ZX6R ผมเคยไปดูที่ศูนย์ Kawasaki เหมือน Kawasaki เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะเพราะว่า ตอนนั้นไปซื้อรถยนต์นะครับ ZX 250R ZX6R ครับมีหลากหลายรุ่น จนจำไม่ได้เลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ นี่นะครับบูธภายในบูธภายในงานก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้มาตรการหาทางออกนะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมชอบตัวนี้นะ ผมรู้สึกว่าตัวจริงสวยนะ ZX6R เนี่ย แล้วดูมันสปอร์ตหมอบๆดีด้วย เราออกกันดีกว่านะครับ ที่เป็นเวอร์ซิสนะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ